เราจะมาทำข้าวต้มข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวต้มมัดข้าวโอ๊ตเนาะ ก็จะมีข้าวโอ๊ต แล้วก็แม่น้องภูมิจะใช้กะทินะคะ ถ้าใครไม่ใส่กะทิก็ใช้นมนะคะ ก็จะมีถั่วดำเนาะ ถั่วดำ ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นถั่วลิสง แล้วก็เกลือ ก็กล้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แล้วเราจะผสมก่อนนะคะ เทข้าวโอ๊ตใส่นะคะ แล้วก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือแล้วก็จะใส่ถั่วลิสง จากนั้นเราก็จะคนก่อนนะคะ ก็จะเทถั่วนะคะ แล้วก็จะใส่กะทิ อุ้ย หก มากะทิหกเมื่อกี้ก็จะเทกะทิลงเลยนะคะ เราก็จะคนให้ข้าวโอ๊ตกับกะทิซึมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะไปหั่นกล้วยนะคะ เตรียมห่อนะคะ สูตรนี้ใครจะใส่น้ำตาลก็ใส่ได้นะคะ แต่เราไม่ใส่เนาะ เพราะว่าเราว่ามันหวานอยู่แล้ว กล้วย เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะหั่นกล้วยไว้เนาะ เตรียมห่อ จะไปเตรียมกระดาษไว้ห่อนะคะ กระดาษไข เราก็จะตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อกัน เราก็จะตักข้าวโอ๊ตวางนะคะ แล้วเราก็จะวางกล้วย แล้วก็จะกบด้วยข้าวโอ๊ตอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ห่อเลยนะคะ ห่อจะพับแบบนี้นะคะ ห่อไม่สวยหรอกค่ะ แต่ว่า <laughs> เราทานเองเนาะ ก็ห่อพอให้รู้ว่าเป็นข้าวต้มเนาะ ก็วางไว้เลยค่ะ ห่อเสร็จแล้วเราก็จะนึ่งประมาณ 20 ถึง 25 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกนะคะ เขาจะแข็งตัว อร่อยมากเลยค่ะ ครบ 15 นาที 20 นาทีแล้ว มาดูกัน เขาสุกแล้วนะคะ แกะออกมาแล้ว นี่นะคะ เขาสุกแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ ไม่เขาจะแข็งมากเลย ยิ่งรอให้เขาเย็นตัวนะคะ เขายิ่งจะอร่อย